สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องมื้อทุกคนเด้อจ้าสบายดีตอนเช้าพี่น้อง กะเปิดคลิปมามื้อนี้กะน้องคอนเข้าครัวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิมาต้มหอย หอยที่เราไปเก็บมาเมื่อวานนี่ล่ะพี่น้อง กะแช่แล้วเนาะคืนหนึ่งให้มันคายขี้นี่ หอยขมหรือว่าหอยจูบเนาะฝั่งลาวเอิ้นหอยจูบ น้องพลอยสิเอามาล้างล้างแล้วก็ต้มพี่น้อง ต้มจ้ำแจ่วส้ม น้องคอนว่า มาแหละสิลงหาเก็บให้แม่ไปขาย ใส่หัวสิงไคนะพี่น้องให้มันแก่คาว เออ บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยน้องคอนก็เป็นไข้ บ่ค่อยสบายเป็นหวัด ใส่อันใบมะขามนำพี่น้องหน่อยหนึ่ง เกลือ นี่ นัว พอให้มันมีรสชาตินัวเนาะพี่น้องเนาะ กวกไว้ก่อนพี่น้อง มันกินข้าวเช้าตอนนี้สิบโมงเลย นอนหากระตื่นเจ็บหัว มื้อนั้นตากฝนมาแล้วก็เป็นหวัด อีพ่อกับอีแม่นะเรากินก่อนแล้วพี่น้องตอนนี้จักพากันไปไสแล้วน้องคอนก็อยู่ผู้เดียว <laughs> ตื่นมาบ่เห็นไผจักคนรถก็บ่เห็น ก็เลยอันเอาหอยออกจากคุมาต้ม เห็นเราหนึ่งอันหมากหมากบวบกับผักไว้พี่น้องอยู่อยู่เทิง พอดีแหละที่กินกับต้มหอย เจ็บหัว เริ่มผดแล้วพี่น้องเริ่มผดแล้ว นี่ นี่พี่น้องจักมาแต่ไสแม่น้องคอนตื่นมาบ่เห็นเลย <laughs> มาแต่ไสแม่
ไปซื้อเครื่องห่อซื้ออันแนวเฮ็ดขนม
อืม
ว่าจะได้มะพร้าว
มื้อนี้เสร็จขนมเนาะ
เฮ็ดข้าวต้มพัด
ข้าวต้มผัด
มะพร้าวบ่มีอยากเฮ็ดขนมแม่
มื้อนี้ก็แม่นบุญห่อข้าวห่อข้าวหยังแม่ห่อข้าวสากเนาะ
ห่อข้าวสลากแล้วบัดนี้
ห่อข้าวสลาก
สุดท้ายแล้วบัดนี้
สุดท้ายเนาะแล้วก็ปีหน้าพู้นอีก
ยังบ่ได้หมดยังสิไปซื้อหมากไม้มาห่ออีกได้หมากไม้
อ๋อยังหมากไม้
ปลากบเรามีแล้ว
นี่ เพิ่นซื้อปิ้งหมูมาให้น้องคอนพี่น้อง
ขนมทอด
แล้วก็ขนมทอด
คอนมักอีหลี
ของมักเลยนี่กินกับอีพอซาวพันกะหมด ห้าสิบกะเบิด
สิบพันอันนี้
อืม
เออสบายดีพี่น้อง
ได้ยังมาเนี่ย
แต่ในนี้แหละ มันสิไปใหม่ได้มาขัวอันนี้ไว้
อ๋อยังบ่ครบ
ซื้อเครื่องห่อเด้
อืม ก็กินละข้าว
หมากไม้ ฮะ
กินละข้าว
มากินแต่เช้าคือไป
ยังแต่น้องคอนสิบโมงสิบเอ็ดโมงยังบ่กินข้าว
แม่ป่นกบแล้วก็นึ่ง
เด้ที่น้องคอนว่าเห็นเพิ่นนึ่งหมากบวบน้องคอนว่าสิกินกับ
นึ่งหมักบวบ
ต้มหอยจักหน่อย
ป่นกบอยู่หลุมน่ะแซ่บเด้แซ่บแซ่บ
แม่นบ่ เลย อืมป่นกบนำพี่น้อง
ใส่หน่อไม้ส้ม ผักเอามาแต่สวน
กรอบๆจักหน่อยน้องคอนสิกิน มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน แล้วแล้วนี่ต้มหอย ตักมาหน่อยหนึ่งพี่น้องกินผู้เดียว แล้วก็มีป่นกบ ปิ้งหมู ลวกผักลวกมังอึแล้วก็แจ่ว มามาพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน คนอื่นอาจสิกินข้าวเที่ยงแล้วแต่น้องคอนหากินข้าวเช้า แจ่ว เบิ่งไม้จิ้มหอยเฮา บ่มีไม้จิ้มแจ่วก็เลยเอาไม้จามเลย อืม อืมแซ่บอีหลีพี่น้อง หรือว่าสิลวกใส่ตำก็แซ่บนะพี่น้องเนาะ ตำปลาตำซั่ว ตำหัวหอย ฮ้อน <laughs> หมักบวบอีแม่ไปเอาอยู่สวนพี่น้อง เมื่อวานนี้ฝนตกแบบแฮงที่เพิ่นพากันออกสวนกับอีพอ น้องคอนบ่ได้ไปนำ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้านำกัน เมนูบ้านๆ <laughs> ป่นกบป่นเขียด ต้มหอย มื้อนี้แดดแต่เช้าพี่น้อง คือสิบ่ตกฝนนะ ปกติอะตกแต่ตื่นเช้ามามืดกึบแล้วแต่ละมื้อ มื้อนี้หาแดด ตอนแลงตกนี่บ่จักเมื่อคืนนี่ก็ตกบ้าแฮง ทั้งฝนทั้งลม ไฟก็ดับสามสี่เทื่อ อีพ่อก็นอนอยู่ข้างในเลยพี่น้องเป็นจูดทาน <laughs> เบิ่งย่านฝนตกฝนตกแล้วก็ตักน้ำออกจากเตา มันเข้าบนหูอันที่เอาฟืนเข้านะพี่น้อง น้ำเข้าแล้วนั่นแล้วก็ได้ตักออกน้องคอนต้มบ่เฮิงพี่น้อง มันผดแบบเดียวน้องคอนกับปงเพราะว่าคันต้มเฮิงไว้แล้วมันสิจ่อย <laughs> มันจะเป็นหอยน้อย มันสุกโพดนะ อันนี้พอดีมันเปิดผาแล้วก็ปงเลย ผามันอ้าออกแล้วก็ปงแม่มาไหมแม่แม่จะไปใช้บดีอยู่บนเก่า
อร่อยบ่
มาไหม
บ่ค่อยอิ่มเลย
มากินกัน
โอ้อิ่มก็ให้กินซีมมึงบ่ซีมมึงต้มหอยแซ่บบ่ล่ะ
ชิมเลย
ซีมมึงต้มหอยก่อนอ่าหอยในหนองหลายอะไรเพิ่นเอามาวานนี้
มา เอาแต่คอนเดียวกับอันกับตีรถหนึ่ง
กินลาบเฮาเด้
บอลตีรถนะคะมันหล่นบ่อยละดึงขึ้นมามันหล่นไปแล้ว
ผัดใส่ใบกะเพรา แซ่บเนาะ ผู้ดีกินพี่น้อง หอยจูบอันนี้หอยขม
สังคม <laughs>
หอยจูบ ใส่ลาบเทาใช่อึ้ม
บริกินหลับเท้าแต่โดน
ไปสวนว่านนี่ลืม
มีปะ
บ่ ลืมเบิ่งในห้วยจักแหละ แถวห้วยนั้น สะอาดอยู่ดอกแถวนั้น ในสวนเขาบ่มี
<laughs> จำได้แล้ว
แม่สิขัว ขัวเขาแล้วก็ต้ม บอกว่ายังไม่ได้เอาอัน ใหม่มาแม่นไปตองครับ พ่อกับแม่กินแต่เช้าพุ่นข้าวพี่น้องเอ้ย
คอยังบ่ตื่น เจ็บหัวเป็นไข้
ดึกแล้วเพิ่นนอนคืนนี้เนาะ
คืนนอนสองโมง ไฟดับแล้วก็นอนบ่หลับ กิ่งไปกิ่งมาอยู่หั่นแหละ
บ่บ่ในไลฟ์สดนำบ่
เบิ่งหน่อยหนึ่ง
เจ็บหัว
บ่น้อยแหละ
ฝนตก
คอมเมนต์เล่นกับ เอฟ ซี อยู่
คืออ่านบ่เหมือนคือมันน้องคอนถามหาแต่น้องคอน
อืมเริ่มอิ่มแล้ว
หอมผักอีตู่เลย เสียดายแต่พอกินข้าวก่อนเนาะต้องเอาไปเสร็จอันนั้น
หอมผักอีตู่
เด้ปนกบนี่
อ๋อ คิดว่ากินต้มหอย หอมผักอีตู่น้องคอนไปใส่
แม่นนท์มันมักพัดเด้หอยจูบให้นนจูบจุดๆน้องคอนนี่ก็ เตรียมแล้วเนาะใกล้สิฮอดมื้อไปเด้แล้วล่ะเนาะ ลูกสิไปปะแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมไปแล้ววันที่เช้า ไปแล้วเนาะ
เขาเอ็ดไป
อ๋อ
พี่สาวผูกแขน
ได้ผูกแขนให้เจ้าแล้วเนาะ ผูกบ่วะ <laughs> ผูกแล้วเพิ่นสิไปปะแล้วผูกเอาขวัญพี่น้อง กะว่ามื้อวันเสาร์แล้วพี่น้องเอ้ยว่าสิผูกแขนน้องคอน
วันศุกร์วันเสาร์หาถึงวันที่สามอันเสาร์เอ็ด
เอามัน โอ้ผูกวันศุกร์
วันเสาร์อะไรเมื่อวันเสาร์ตอนแรกเมื่อเมื่อเวียง
ผูกมื้อวันศุกร์พี่น้องเอ้ย ถ้าว่า เอฟ ซี ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาผูกแขนน้องคอนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาผูกแขนให้กำลังใจน้องคอน เมื่อวันเสาร์เมื่อวันศุกร์สิผูกเนาะวันเสาร์เพิ่นก็เมื่อเมื่อตะแลงเอาบ่ละ
แม่นแล้วก็วันอาทิตย์ตอนเช้าฮอด เพราะว่าลุงเรา อันนั้นเนาะพี่น้องราชการเพิ่น วันวันอาทิตย์ยังว่าเพิ่นเพิ่นว่างหั้นนะเพิ่นไปเอาแต่เช้า คันว่าวันจันทร์หาวันศุกร์แล้วเพิ่นก็ ต้องไปการเพิ่นหั้นนะไปแต่เช้า
ไปปะแล้วพ่อกับแม่ก็ขี้มูกโป่งแล้วให้นำนครแล้วบัดนี้คิดฮอดลูกแล้วคือไวแล้วเนาะคือบ่เป็นวันที่เก้าเนาะ
คือว่า
คือบ่เป็นวันที่ห้าที่หกหนึ่งเนาะคือฮอดวันที่เศร้าไวอะไร
อืมบอกกันวางใดนี่เนาะ
อืมสิบหกเลยเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเศร้า
เหลือห้าหกมื้อ
สี่มื้อ
สี่มื้อ
มื้อที่ห้าเจ้าก็เมื่อปะแล้ว
อืมเอาอย่างเด้เมื่อฝากลุง
บ่มีเงินหลาย ถ้าถึกเลขเขาก็สิเมื่อส่งถึกเลขเบิ่งว่าเลขไทยมื้อนี้เนาะ
<laughs> ผู้ใดมีเลขเด็ดเหม็นบอกนะ
ถึกเลข ถึกเลขแล้วสิเมื่อส่งน้องคอนแล้วพี่น้องเอ้ย
คันบ่ถือเลขนครในเมืองผู้เดียวนั่งรถเมล์
ถ้าได้เมื่อนำกันสองสามคนผัดโอ้ค่ารถบ่ได้ถูกแล้วพี่น้องว่าแพง
บ่ได้ใกล้เลยบ่ได้ใกล้เลยเนาะไอ้นั่งรถ
กลับไปกลับมาอีกนี่เป็นล้านล้านกว่ากินเพื่อกิวเพื่อกิน
ขึ้นรถประมาณห้าโมงแลงฮอดพุ่นประมาณสี่ห้าโมงเช้านั่งทานในคิวรถและมืดๆแต่คนหาหลายไปแต่เถื่อเขาต้องได้นั่งท่า
เฮาเมื่อเองบ่ได้บ่ล่ะเฮาบ่นั่งท่ารถสำรองมาส่งแท็กซี่บ่มีบ่
อืม นี่ก็เนาะเฮาบ่ฮู้เด้
ย้านนั่นติเนาะ
อืม
มีแต่ฮอดแล้วโทรให้ลุงมาเอา
แม่น
จอดอยู่ไสรถอยู่โดงโดกอยู่บ่
เฮาก็บ่รู้ตัวอยู่คิวรถคิวรถใหญ่นี่อันเวียงจันทน์
แม่ก็บ่ได้เมื่อดนแล้วโอ้จะเฒ่าแล้วบ่ได้เมื่อเล่นเวียง
เฮาก็บ่ยากดอกฮอดแล้วก็โทรค่ะนั่งท่าสามสิบนาทีลุงขับรถมาเอาเราบ่ให้ท่าโดนดอก
เอาหาถ่านยังบ่ได้พัดซ้ำ
<laughs> เอาพี่น้อง <laughs> เขาก็ก็สำหรับคลิปนี้น้องคอนก็อยากขอลาไปก่อนเด้อฝากติดตามช่องน้องคอนสาวลาวหน่อยเด้อแล้วก็ถ้าผู้ใดสะดวกก็มาผูกแขนให้น้องคอนได้เด้อพี่น้อง <laughs>
ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้น้องคอนขอบใจหลายๆ
ลาไปก่อนค่ะสบายดี